สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะจ้าทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ามื้อนี้แอดก็มีแนวทางดาวโจนส์ VIP กับปกตินะจ้าไม่พี่ให้น้องได้รับชมเนาะเป็นของคืนวันที่ 25 เดือน 8 2564เนาะจ้า2ดาวเนาะจ้าดาว VIP กับดาวปกติเนาะจ้าจะนำแนวทางนี้จะไปเป็นแนวทางในดาว VIP หรือดาวปกติก็ได้เนาะจ้าเนาะแต่ก่อนอื่นที่จะไปชมแนวทางเราก็ฟังคำเตือนเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข รับชมอย่างมีสติ รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า ก่อนที่ไปชมแนวทางวันที่ 25เนาะจ้าเฮาก็มาเบิ่งของวันที่ 24 กันก่อนเนาะ มาเบิ่งผลของวันที่ 24เนาะจ้ารอบ VIP 721 กับ 46เนาะจ้าผลที่ออกเนาะ 7212ก็มาในตารางวันเนาะจ้า ส่วนตัวเจาะเฮา21กับบ่มีเนาะจ้าเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า46 46เข้าเด่นรูดวิ่ง ตัวเจาะเนาะจ้าตัวเจาะ46ตรงๆเนาะจ้า46 46แต่มาตัวรองเนาะจ้าตัวเน้นบ่มาเนาะส่วนรอบปกติ626เนาะจ้ะ626กับบ่มีเนาะจ้ะเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า55 55ก็หลุดเนาะจ้ะเนาะเข้าตารางวันเนาะจ้ะ สรุปก็เข้าเด่น4รูดวิ่งเนาะตัวเจาะ46ตรงๆเนาะจ้ะรอบ VIP เนาะจ้ะ46ส่วนตัวในเลขในกำลังวันก็มีหามี2เนาะจ้ะก็ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้ะสายรูดวิ่ง ถ้าพี่น้องท่านใดนำซีไปรูดเนาะจ้ะไปรูดหรือไปเป็นแนวทางในรอบ VIP เนาะจ้ะเนาะก็จะได้เป็น46เนาะจ้ะเนาะก็ยินดีกับผู้โชคดีเนาะจ้ะเดี๋ยวเราไปตามต่อของวันที่25เนาะจ้ะ วันที่25แนวทางกับมีเขามีหลุดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะ วันที่25ดาวโจนส์ VIP ปกตินะจ๊ะเนาะ ส่วน เลขกำลังวันนะจ๊ะ เลขกำลังวันให้มี5 8 5 8 9 4นะจ๊ะ58 94ส่วนตัวเด่น ส่วนตัวเด่น แอดเขียนผิด 0เนาะ0กับ5รูดวิ่งนะจ๊ะ05รูดวิ่ง ส่วนตัวเจาะ 00 03 05 07 51 57 58 52 สองตัวเน้นไปกลับเนาะจ้ะตกอย่างทุกแนวต้องไปกลับอันนี้ตัวเน้นเนาะจ้ะ00 03 51 52เอา4คู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้ก็ลองเบิ่งในตารางวันเนาะจ้ะในตารางวันสามารถนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะหรือว่าจะมาจับเล่นกับตัวเด่นก็ได้เนาะจ้ะจับเล่นกับตัวเด่นก็ได้ก็ถ้ามีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็เอามาจับใส่เลขกำลังวันเลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าในตารางนี่แอดก็คัดมาจากเลขกำลังวันเนาะจ้ะมาให้พี่ให้น้องโดยเฉพาะเลยเนาะจ้ะเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อมีผู้มักผู้ชอบเนาะถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะ ก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้ะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปมีแนวทางดีๆแอดก็จะนำมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะอาจจะเข้าบ้างรุดบ้างหรือผิดพลาดประการใดแอดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภเนาะจ้ะลำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้ะไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ